สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 26 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันบ่ายๆแบบนี้นะครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวคุณผู้ฟังครับว่ากันด้วย เรื่องราวของ ผู้ป่วยโรคไต กับการเป็นโควิดจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นในการเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรนะครับเนื่องจากว่ามีรายงานเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิรินะครับในฐานะนายกสมาคม โรคไตแห่งประเทศไทย และเป็นอาจารย์ประจำหน่วยโรคไตภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้เรื่องของ TCAS นะครับ ปี 66 จะมีการเปลี่ยนระบบการสอบใหม่เป็น TGAT แล้วก็ TPAT คืออะไรนะครับที่มาที่ไปตรงนี้เดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์พีรพงศ์ตริยเจริญผู้จัดการระบบ TCAS ของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยในช่วงเล่าเลียงนะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับซึ่งที่ผ่านมา ธนาคารได้ให้ความช่วยเหลือในมาตรการต่างๆหลายมาตรการตามข้อสั่งการของรัฐบาลไปแล้วนะครับล่าสุดครับ ธนาคารออมสินได้เปิดสินเชื่อ GSB SME เติมสุขเติม10นะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ทุกกลุ่มกิจการซึ่งขณะนี้ได้เปิดให้สินเชื่อกับผู้ประกอบการ SME ที่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วก็เป็นนิติบุคคลแล้วนะครับวงเงินสูงสุดไม่เกิน10ล้านบาทครับอัตราดอกเบี้ย ในช่วง6เดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ 2.99 ต่อปีนะครับปลอดชำระเงินต้นนาน2ปี แล้วก็ผ่อนชำระได้นาน10ปีด้วยกันนะครับสำหรับหลักประกันการขอสินเชื่อจะเลือกใช้บสย.ในการค้ำประกันสินเชื่อทั้งวงเงินกรณีที่ยื่นขอสินเชื่อไม่เกิน5ล้านบาทก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้สมุดเงินฝากออมสินก็ได้สลากออมสินพิเศษ พันธบัตรที่ดินและอาคารตลอดจนโฉนดที่ดินหรือว่าคอนโดมิเนียมเพื่อเป็นหลักประกันก็ได้เช่นกันนะครับกรณีที่หลักประกันไม่เพียงพอเนี่ยสามารถที่จะใช้บสย.ร่วมค้ำประกันด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่30ธันวาคม 2565 ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ GSB Contact Center ครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วก็ที่ Facebook นะครับเข้าไปที่เพจ GSB Society นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบกระปุกออมสิน จากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันและก็รุ่นรถออมสินนะครับจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS นะครับที่หมายเลข 42210 1075 422 1075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปที่หน้าเพจ แล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในเพจได้ทุกสัปดาห์ทีเดียวนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์เงินฝากจากทางธนาคารนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ2ประเภทด้วยกันประเภทที่1คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5นะครับซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีและประเภทที่2เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10นะครับจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.40 ต่อปีเปิดรับฝากจนถึงวันที่30เมษายนนี้เท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ2ประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่1เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีนะครับแล้วก็ประเภทที่2เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.40 ต่อปีซึ่งขณะนี้เปิดรับฝากจนถึงวันที่30เมษายนนี้เท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่า ผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10นั้นนะครับธนาคารออมสินเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังฝากเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินดังกล่าวคำถามคือเปิดรับฝากจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่25เมษายนนะครับจากกรุงเทพมหานคร ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสุปราณีแช่มชื่นด้วยนะครับเป็นผู้โชคดีประจำวันที่25เมษายนครับเอาละครับช่วงนี้นะครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องของโรคไตกับ ความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโควิดมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรนะครับพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ กันตชูเวสศิรินายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย และเป็นอาจารย์ประจำหน่วยโรคไตภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีคุณพีรพัฒน์ครับแล้วก็ผู้ฟังครับ
ครับ มีความสัมพันธ์กันไหมครับคุณหมอฮะ
คือคนไข้โรคไตภูมิต้านทานต่ำนะครับเวลาเป็นโควิด จะรุนแรงนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตนะครับ
ครับ ครับ ครับแสดงว่า
แล้ว อันที่สองก็คือว่าบางทีเขาต้องฟอกเลือดด้วยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เวลา ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมันต้องฟอกทุก3 วัน 4 วันอาทิตย์หนึ่งฟอก2 ครั้งนะครับ 2 ถึง 3 ครั้งถ้าเกิดบางทีเกิดช่วงไม่สบายแล้วเขา
อืมครับ
ไปฟอกไม่ได้หรือว่าหาที่ฟอกเลือดไม่ได้เพราะว่าถูกกักตัวอย่างนี้ก็ทำให้คนไข้ขาดฟอกเลือดฟอกขาดการฟอกเลือดซึ่งอาจจะทำให้มีอันตรายได้นะครับ
ครับ อ๋อครับคือถ้าเกิดติดเชื้อเข้าไปนี่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ใช่ภูมิต้านทานก็ไม่
อืม
เป็นโรคไตก็เรื้อรังนะครับแล้วก็
ครับ
ร่างกายก็อ่อนแอพอเจอเชื้อโรคบางทีสู้ไม่ได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องน่าตกอกตกใจเลยดิฮะคุณหมอฮะเป็นปกติ
คือมันเป็นเรื่องที่ เป็นจากโรคดั้งเดิมของเขาแต่ว่าเราพยายามอย่าให้เขาเป็นจะดีกว่าหรือว่าฉีดวัคซีนป้องกันไว้เลยดีกว่าถ้าฉีดวัคซีนนี่จะทำให้โรครุนแรงน้อยลงนะครับก็จะช่วยได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ จะดีกว่าอืม ครับ อ๋อครับคือเป็นสมมุติว่ามีเชื้อเท่ากันระหว่างผู้ป่วยสองคนอีกคนหนึ่งมีวัคซีนอีกคนหนึ่งไม่มีวัคซีนแล้วก็เป็นโรคไตด้วยกันทั้งคู่เนี่ยคนที่มีวัคซีนโอกาสที่จะ ความเสี่ยงมันจะน้อยลงกว่าถูกไหมครับผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องครับคือ
อ๋อ
ข้อมูลของเก่าของเราเนี่ยเมื่อปีที่แล้วที่คนไข้เรายังฉีดวัคซีนไม่ครบเนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
อัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยที่ฟอกเลือดหรือว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนี่นะครับประมาณ
ครับ
20% ครับ
โอ้ครับ
ตอนนี้ช่วงปีนี้เนี่ยพอมีการฉีดวัคซีนเปอร์เซ็นต์ครอบคลุมมากขึ้นนะครับคนไข้เสียชีวิตน้อยลงประมาณแค่
ฮะ
1% ครับ
อืมครับแหมก็ถือว่า
น้อยลงมากเลยครับ
น้อยลงมากเลยนะครับทีนี้
ใช่ใช่ครับ
ถามคุณหมอเป็นความรู้นิดนึงปกติเนี่ยคนไข้โรคไตเนี่ยจะอยู่ในสารระบบของการรักษาพยาบาลอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นการเขามีสิทธิ์การฟอกเลือดโดยกองทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสปสช.บัตรทองหรือว่าข้าราชการเขาจะมีสิทธิ์การรักษาในการฟอกเลือดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
ครับครับ ครับครับซึ่งของเราเนี่ยนะฮะคนที่เป็นโรคไตเนี่ยมันจะ ต้องถามคุณหมอเป็นความรู้ว่ามันเริ่มต้นยังไงถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคไตนะเอาเฉพาะโรคไตก่อนนะคุณหมอโควิดเดี๋ยวถามต่อ
คือก็มีอาจจะมีอาการเตือนบ้างอย่างเช่นมีอาการขาบวมหน้าบวม
เช่น ขาบวม ครับ
ปัสสาวะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีแดงหรือว่าปัสสาวะมีฟองผิดปกติ
ครับ ฮะฮะ
ถ้าเป็นบางคนเป็นมากก็จะมีผมร่วงนะครับมีโลหิตจางหน้าตาซีดเซียวนะครับอันนั้นก็จะดูเหมือนคนไข้บวมๆหน้าตาซีดๆก็น่าจะเป็นโรคไตครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าบางทีถ้ามีอาการแล้วเนี่ยมันสายเกินไปแล้วแต่ว่าไตเสียประมาณ
อืม
70% แล้ว
ฮะฮะฮะ
ช้าไป
เอาแล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ไงว่าเรามีความเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยคุณหมอครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คือถ้าให้ดีที่สุดก่อนที่จะมีอาการเนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีส่วนใหญ่ปีละ1
ครับ ครับ
ครั้งเนี่ยเขาจะมีการตรวจปัสสาวะตรวจค่าการทำงานของไตอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วในตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็เป็นวิธีการวินิจฉัยระยะเริ่มต้นได้ดีที่สุดครับก่อนจะมีอาการ
ฮะ อ่าครับ อืม เหมือนอย่างผมต้องไปพบแพทย์ประจำเนี่ยคุณหมอเขาก็จะตรวจเลือดนะฮะใช่ไหมฮะตรวจเลือดแล้วก็ไปเช็คดูค่าตรงค่าไตเราเป็นยังไงบ้างอย่างนั้นไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่ก็ตรวจเลือดธรรมดานี่แหละแล้วก็บางคนก็ตรวจปัสสาวะด้วยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมของผู้คนเป็นหลักไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือถ้าเกิดกินอาหารไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ออกกำลังกายน้ำหนักมากกินเค็ม
ครับ โอ้โห
หรือว่าซื้อยากินเองติดต่อกันนานๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่เป็นโรคไตมากกว่าคนที่กินจืดนะครับ
ฮะ เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆกับกรณีเป็นความดันสูงนะฮะคุณหมอฮะ
อ๋อครับครับเพราะว่าโรคไตกับความดันเป็นสาเหตุซึ่งกันและกันนะครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อยังไงครับคุณหมอครับ
ถ้าเป็นคือความปกติโรคไตเนี่ยมันคือไตมีหน้าที่ในการกรองเลือดเอาของเสียออกมาเป็นน้ำปัสสาวะถ้าแรงดันสูงๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวไตมันถูกแรงดันนานๆแต่ตัวไตจะเสื่อมเร็วจะเสียเร็วครับ
ครับ อ๋อครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความเสี่ยงก็น่าจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเกินหรือเปล่าฮะหรือว่าน้ำหนักดูแล้วมีโอกาส
น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินกินเค็มความดันสูง
กินเค็มอืมครับ
ความเสี่ยงเบาหวานอีกโรคหนึ่งครับ
หมายถึงว่าปัจจัยที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าจะต้องมีทุกอย่างครบเลยหรือว่าทางใดทางหนึ่งก็มีโอกาส
เอาไม่จำเป็นเป็นแค่สาเหตุใดสาเหตุหนึ่งก็เป็นได้แล้วอย่างเช่นเป็นความดันสูงอย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่รักษาเลยหรือว่ากินเค็มมากๆความก็เป็นโรคไตเร็วกว่าคนปกติเยอะเลยครับ
ไม่จำเป็นด้วยอืม ฮะฮะ อ๋อมันก็ล้อซึ่งกันและกันไปนะครับคุณหมอฮะ
ใช่ใช่มาด้วยกันครับมาด้วยกัน
มาด้วยกันแหมทำไมเขาไม่แยกกันมา
เขาเรียกตระกูลเบาหวานความดัน โรคอ้วนโรคไตจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาพร้อม
แสดงว่าสาเหตุเกิดจากน้ำหนักใช่ไหมฮะคุณหมอ
ใช่ใช่พฤติกรรมนะครับ
อืม
กินอาหารไม่ถูกต้องใช่
พฤติกรรม อ่าครับ
ไม่ออกกำลังกายแล้วก็น้ำหนักขึ้นกินหวานกินเค็ม
ครับ
แล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่พวกนี้ก็ทำให้ความดันขึ้นพวกคนสูบบุหรี่ความดันจะสูงนะครับ
ครับ โอ้ ก็เหรอฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะดูแลจากตัวเองเป็นหลักเนี่ยถ้าเรามีพฤติกรรมเหล่านี้ปุ๊บในอันดับแรกควรจะไป ตรวจก่อนหรือว่าควรจะออกกำลังกายหรือว่าควรจะมีช่องทางอะไรบ้างไหมฮะเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณหมอครับ
คือการปฏิบัติตัวต้องทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันสะสมมามันสะสมเพราะกินเค็มวันนี้โอกาสจะเป็นโรคไตอีกประมาณ5
เดี๋ยวนี้เลยนะฮะไม่ต้องรอนะฮะ ครับ
ถึง 10 ปี
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเริ่มวันนี้เลยอย่ารอให้เป็นพอเป็นแล้วมันไม่หายแต่ว่าคนไข้ที่เมื่อกี้มีปัจจัยเสี่ยงนะฮะที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยต้องตรวจเช็คไตปีละหนึ่งครั้ง
ครับ ฮะ ตรวจเช็คไตปีละหนึ่งครั้ง
ไป โดยการตรวจ
ก็ไหนไหน
เลือดตรวจปัสสาวะไปพบแพทย์ปีละหนึ่งครั้ง
ไหนๆก็ไป พบแพทย์แล้วก็ตรวจเลือดตรวจอะไรหาไอ้โรค <laughs> ยอดนิยมไปด้วยเลยใช่ไหมคุณหมอ
โรคไต ครับก็ปีละหนึ่งครั้งนั่นนะครับก็บอกแพทย์ว่าขอตรวจ
ครับ
check up โปรแกรม
check up เขาจะรู้ใช่ไหมฮะอืม
เขาจะรู้ก็จะมีโปรแกรมตรวจปัสสาวะตรวจเลือดดูค่าไตโดยอัตโนมัติอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วครับ
ครับ ครับก็แค่เจาะเลือดครั้งหนึ่งแต่ว่าจะดูได้หลายโรคนะครับ
ใช่มีเจาะครบหมดเลยน้ำตาลเบาหวานไขมันโรคไตโรคตับอะไรเขาเช็คทีเดียวหมดเลยครับ
ฮะ อันนี้จากผู้มีประสบการณ์ตรงไปครั้งนี้คุ้ม <laughs> เจาะทีนก็ดูหมดจะเอาอะไรดูหมด
ใช่
<laughs> ก็ไม่นานใช้เวลาไม่นานแล้วก็
ใช่ผม
รู้สึกทุกวันนี้บางที่บางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะให้เราไป เลือกที่จะไปเจาะวันเสาร์ก็ได้นะครับคุณหมอ
ใช่เขามีเดี๋ยวนี้เขามีคลินิกนอกเวลา
ใช่ไหมฮะ คลินิกนอกเวลา
เข้าเวลาทำได้
เพื่อลดความเสี่ยงโควิดด้วยอะไรด้วยอืมครับก็มีเวลาก็ไปตรวจซะไม่จำเป็นต้องรอให้มีโรคก่อนก็ได้นะครับ
โรงพยาบาลรัฐบาลก็ทำได้ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนกับเวลามันถึงเวลาต้องตรวจเพราะว่า
ครับ
ถ้ารอให้มีอาการก่อนแล้วมีโรคก่อนมันไม่ทันแล้วมันเป็นแล้ว
เป็นแล้ว
แต่ถ้าเราตรวจตั้งแต่ระยะที่เป็นต้นๆเนี่ยเราอาจจะป้องกันหรือว่าทำให้มันหายได้
ครับ
ใช่ไหมคุมอาหารคุมอะไรต่างๆลดน้ำหนักเบาหวานก็หายไขมันก็หายได้แต่ถ้าพอเป็นมากๆเป็นปีบางทีไม่หายแล้วมันเป็น
ใช่ใช่ ครับ อ๋อครับ
ถาวรครับ
คน
เหมือนกับรถยนต์นะฮะรถยนต์พอ ปี2 ปี3 ปี4 ปีมันก็ต้องตรวจเช็คประจำปีรอให้เครื่องเสียหรือเครื่องตายมันไม่ทันแล้วอะใช่ไหมฮะ
มันไม่ทันจะได้เอาไปตรวจ
<laughs> ถูกครับก็ต้องเข้า
<laughs> มันไปไม่ได้ซะแล้ว
เช็คระยะเหมือนกับเช็คระยะนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นคนอ้วนอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นถ้าเรารู้ว่าเรากินเค็มเราชอบ
ฮะ
อะไรกินชอบสูบบุหรี่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คแล้วมีความเสี่ยงแล้วหรือว่าเราไปซื้อยากินเองเป็นติดต่อกันเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสี่ยงเรามีความเสี่ยงแล้วเราต้องไปเช็คแหละ
อ่าครับ อ๋อ ครับ โอ้ทุกอย่างมันอยู่ที่มีผลหมดเลยนะฮะคุณหมอฟังดูแล้ว
หรือ กินไม่ อย่าไปซื้อยากินเองผมว่าบางทีคนไข้ชอบไปซื้อยากินเองคือบอกว่ากินยาภายใต้การดูแลของแพทย์หรือเภสัชกรเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับ
อืมครับ ครับ ปลอดภัยที่สุดอ่ะเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยไปตรวจก่อนก็แล้วกันนะครับท่านจะมีหรือไม่มีไม่รู้แหละไปตรวจเจอก่อนแล้วก็เขาจะวัดค่าตรงค่าไตอะไรให้ท่านเสร็จสรรพแล้วก็จะมีคำแนะนำจากแพทย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับถูกต้องครับ
ครับครับซึ่งคำแนะนำถ้าสมมติมันเกิดมีปัญหาเนี่ยคุณหมอครับ แพทย์จะบอกให้เราทำยังไงบ้างอันดับแรกก่อน
คือถ้าเป็นน้อยเขาจะให้ปรับพฤติกรรมก่อนเช่นลดความหวาน
ครับ
ในอาหารนะ
ครับ
แล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มอย่ากินเค็มนะ
อ่าอ่า
แล้วก็ถ้าเขาดื่มเหล้าก็แอลกอฮอล์ก็ให้น้อยลง
อ่าครับ
นะครับแล้วก็ออกกำลังกายเพิ่มอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อย4 วัน
อ่าครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีธรรมชาติถ้าเกิดยังเป็นไตมากๆก็บอกทานผักผลไม้ความดันก็จะลดลงนะครับ
อ๋อครับคุณหมอมันมีตัว
แล้วก็อาจจะนัดไปตรวจอีกทีถ้าผิดปกติมากเขาก็จะถึงจะเริ่มยาครับ
ฮะ ออกหมายถึงว่าครั้งแรกถ้าเกิดเจอปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าไตอยู่ใช่ไหมฮะคุณหมอแล้วอ่ะค่าไตระดับไหนถึงจะถือว่าผิดปกตินะคุณหมอ
คือเขาวัดเป็นเปอร์เซ็นต์อัตราการกรองถ้าเราเรียกง่ายๆคือเปอร์เซ็นต์การทำงานของไต
เปอร์เซ็นต์ อืมอืม เปอร์เซ็นต์การทำงานของไตครับ
ปกติประมาณ100%
ครับ
ถ้าเกิดไตทำงานต่ำกว่า60%เมื่อไหร่นี่เป็นสัญญาณแล้วว่าไตเริ่มไม่ดีแล้ว
ครับ ไตเริ่มไม่ดีแล้วถ้าต่ำกว่า60 อืม
เขา จะดูจากค่าเลือดใช่เขาจะคำนวณออกมาเป็นอัตราการทำงานของไตเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ ครับครับแต่ถ้าเกิดมันยังเหนือกว่า60มีมากกว่า60ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ก็ยังดีครับยังดีครับแต่
ยังดีอยู่อืมแต่
ว่าเขาหมอก็จะต้องดูหลายๆหลายๆปัจจัยครับเช่นผลปัสสาวะปกติไหมต่างๆประกอบด้วยครับ
ครับครับ ครับ อ๋อครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไปทั้งทีเนี่ยโรคยอดนิยมทั้ง4โรคเนี่ยก็จะได้รับการตรวจทีเดียวไปเลยใช่ไหมฮะจบข่าวไปเลย
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
เพราะคงไปตรวจอย่างไตอย่างเดียวไม่คุ้มอ่ะคุณหมอมันมาด้วยกันนี่
<laughs> เจาะเลือดทีเดียวนะแล้วก็เช็คหมดเลยน้ำตาลไขมันไตอะไรต่างๆเจาะไปทีเดียวตัด
<laughs> นั่นสิ อ่า ฮะแล้วหมอก็จะบอกว่าหนึ่งคุณมีปัญหาเรื่องความดันสูงหรือไม่คุณมีปัญหาเรื่องเบาหวานหรือไม่น้ำตาลในเลือดสูงเกินไปหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะค่าไตเท่าไหร่ค่าไขมันเท่าไหร่เป็นยังไงประมาณนี้นะฮะคุณหมอฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องหมดเขาให้มาหมดเลยเป็นสมุดบันทึกให้ด้วยเลย
ครับ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีคำแนะนำมาว่าคุณควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกรณีที่บางอย่างอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่เนี่ยถ้ายังไม่ถึงจุดที่จะต้องทำการรักษาก็อาจจะมีคำแนะนำว่าทำยังไงให้ไตมันดีขึ้นอะไรทำนองนี้มาฮะ
ใช่ใช่ก็อาจจะแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะแล้วก็
อ่าครับ
กี่เดือนกี่เดือนไปหาหมออีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องเช็คเลือดซ้ำดูว่าค่าไตดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ทำให้เรารักษาระยะเริ่มต้นก่อนที่เราจะเป็นมากนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่คือไม่มีปัญหาเรื่องไตไม่มีปัญหาเรื่องความดันไม่มีปัญหาเรื่องเบาหวานแล้วก็ไขมันเนี่ยก็แปลว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะสู้กับโควิดได้สิฮะคุณหมอฮะ
อ๋อครับเกิดคนที่เป็นโควิดเนี่ยถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยส่วนใหญ่หายเองครับ
หายเองอ๋อ
แต่ แต่ว่าถ้าแต่ถ้ามันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะสายพันธุ์ถ้ามันสายพันธุ์เดลต้ามันก็ดุสายพันธุ์ดุถ้าโอไมครอนสายพันธุ์มันก็อ่อนหน่อย
ครับครับครับ ครับ อ๋อครับอย่างตอนนี้บรรดาแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องโรคไตเนี่ยเรามีการคุยไหมฮะคุณหมอว่าเราควรจะดูแลคนไข้เรายังไงดีเพื่อให้หรือว่าคนไข้ควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงดีเพื่อให้พ้นจากโควิดด้วยเนี่ยคุณหมอฮะ
ครับครับเรามีการปรึกษาหารือแล้วก็ออกเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทั้งแนวทางสำหรับแพทย์สำหรับพยาบาลและก็แนวทางสำหรับผู้ป่วยครับอยู่ที่เว็บไซต์ของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยครับ
ครับ ฮะ ครับ พอจะเกริ่นๆได้ไหมฮะคุณหมอแนวทางผู้ป่วยนะฮะ
อ๋อครับคือผู้ป่วยก็อันแรกคือ ก็ห่างคนที่ป่วยพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะคนไหนที่ให้เราใส่หน้ากากตลอดเวลาเดินห่างกัน1
อ่า ครับ
ถึง 1 ถึง 2 เมตร
ครับ
แล้วก็ ถ้าฉีดวัคซีนควรจะฉีดวัคซีนแน่นอนนะครับ
ต้องฉีดควรต้องฉีดฮะไม่ใช่ควร
ต้องฉีดถ้าถูกต้อง
<laughs> ต้องฉีด
ต้องฉีดวัคซีน
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าไม่สบายต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อจะดูว่าเขาจะทำสวอปดูว่าเป็นโควิดหรือไม่นะครับอย่ารอให้เป็นมาก3-4
ครับ อ่าครับ
วันนี้ไม่ได้เป็นเพราะเป็นวันเดียวปั๊บไปเลยเพราะเราภูมิต้านทานต่ำกว่าคนอื่นเขา
อ๋อครับต้องรู้ตัวเองก่อนนะฮะอันดับแรก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
คนที่เป็นการถ้าเป็นไตวายแล้วเช่นเขาฟอกเลือดอยู่
โอ้อันนั้นหนักแล้ว
อย่างนี้ก็ต้องแจ้งกับพยาบาลที่พยาบาลหรือหมอที่หน่วยไตนะครับแล้วก็จะได้
ครับ
กักไม่ให้ไปปนเปื้อนปนกับคนไข้คนอื่นเดี๋ยวไปแพร่เชื้อใน ยูนิตในไตเทียมหน่วยนั้นแล้วก็เขาก็จะมีวิธีการป้องกันต่างๆใส่ชุดใส่อะไรต่างๆแต่ว่าวิธีการฟอกเลือดก็ยังต้องฟอกเลือดตามปกติอยู่ก็คือต้อง
อ๋อ ครับ อ๋อฮะ
ไปฟอกเลือดตามเวลานะครับ
ครับคือฟอกเลือดแล้วก็ระมัดระวังเรื่องโควิดไปในตัวด้วย
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นมากเขาจะจ่ายยาต้านไวรัสให้ครับ
นะครับ อืมครับเอาอย่างนี้คนที่ต้องไปฟอกที่โรงพยาบาลเนี่ยจะต้อง มีหลักปฏิบัติยังไงเพราะมันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคุณหมอ
ใช่ใช่คือถ้า คือที่โรงพยาบาลเราก็ใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทิ้งระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเขาคนไหนที่เป็นแล้วเนี่ยเขาจะกักบริเวณไว้เลยหมายถึงว่าบริเวณนี้อย่าเดินเข้าไปตรงนี้เป็นคนไข้
ใช่ใช่ ครับ อ๋อ
บริเวณสำหรับคนไข้โควิดตรงนี้เป็นบริเวณของคนปกตินะครับ
ฮะฮะ ครับครับเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่โรงพยาบาลแหละคงจะไม่ได้กลับบ้าน
ครับครับคนติดก็จะนอนโรงพยาบาล
นะครับเพื่อให้ดูแลอย่างใกล้ชิดไปทีนี้
ใช่แต่ถ้าเกิดเขาเดินทางก็ต้องมีรถยนต์ที่ป้องกันระหว่างคนขับกับคนนั่งไม่ให้
ครับ อ่า
แพร่เชื้อกันนะครับ
ครับแสดงว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากโควิดหรือว่าเสียชีวิตจากโรคไตฮะ
มันในถ้าเกิดเขาฟอกเลือดปกติส่วนใหญ่จะไม่เสียชีวิตจากโรคไต
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดเขาเป็นโควิด โอกาสเสียชีวิตก็น้อย 1-2% ยกเว้นว่าเขามีภูมิต้านทานต่ำจริงๆเช่นแบบว่าเขาร่างกายอ่อนแอสูงอายุมากๆนะครับ
ครับครับ
หรือว่าเขากินยากดภูมิอันนี้ก็จะอันตราย แต่ถ้าเกิดเป็นโรคไตแล้วเขา
อืม
ต้องพยายามหาที่ฟอกเลือดให้ได้เพราะบาง unit เนี่ยเขาไม่เตรียมเครื่อง ไม่ได้เตรียมพื้นที่สำหรับคนไข้ที่เป็นโควิดโดยเฉพาะเขาก็เลยบอกว่าคุณควรจะไปฟอกเลือดที่ โรงพยาบาลอื่นหรือคลินิกอื่นๆซึ่งตอนนี้เขาต้องพยายามหาแต่ตอนนี้ก็ไม่ลำบากคนไข้ที่
อ้าว
หาที่ฟอกเลือดไม่ได้ให้ ส่งติดต่อมาที่สมาคมโรคไตหรือว่าสมาคมเพื่อนโรคไตตอนนี้ก็มีสมาคมเพื่อนโรคไตซึ่งเขาจะพยายามหาที่ฟอกเลือดเฉพาะสำหรับคนไข้ที่เป็นติดเชื้อโควิดที่เป็นโรคไตครับ
ครับ ครับคือหมายถึงว่ารักษาโควิดด้วยดูอาการโควิดนะฮะไม่ใช่รักษาดูอาการโควิดแล้วก็ดูฟอกเลือดเพื่อไตด้วยสองอย่างเลยในคราวเดียวกัน
ต้องทำทั้งสองแบบต้องทำพร้อม
จะเป็นอย่างนั้น อ๋อ
ไม่เสีย ไม่เกิดเสียชีวิตจากโรคใดโรคหนึ่งครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีอีกเยอะไหมฮะคุณหมอดูแล้วที่อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีเชื้อโควิดอยู่หรือเปล่าแล้วก็ไปฟอกเลือดกันอยู่เนี่ย
ก็มีบ้างเพราะว่าตอนนี้อาการคนไข้ที่เป็นโควิดแต่เขาฉีดวัคซีนนะอาการจะน้อย
ครับ อาการจะน้อย
บางคนก็ไอคอกแคกคอกแคกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นไม่เป็น
ไม่รู้ใช่ <laughs> อันนี้น่ากลัวไม่รู้ไอมีปัญหาเรื่องเชื้อหรือเปล่านะฮะอืม
ใช่ แล้วอาการเขาฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นในคนไข้กลุ่มนี้
ครับ
คนในไอเราต้องบอกว่าคุณต้องไปรีบไปสวอปเลยไปตรวจว่าเป็นโควิดไหมหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องห่างกับคนอื่น2
ครับ
เมตรนะ
แต่เราไม่ได้บังคับใช่ไหมฮะว่าผู้ป่วยโรคไตจะต้องไปสวอปด้วยหรือเปล่าทุกคนไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดท่านมีอาการหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยควรจะบอกหมอเขาก่อน
ใช่พอมีอาการปุ๊บก็ขอสวอปก่อนเลยประมาณนี่
อืม
ATK 15 นาทีก็รู้ผลแล้ว
ใช่ ครับอย่าไปคิดว่าโอ้โหไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคุณหมอ
ไม่ได้เดี๋ยวไปแพร่เชื้อให้กับคนไข้ที่นอนเตียงข้างๆหรือว่า
นั่นสิครับเพราะเขาต้องอยู่ด้วยกันโอ้โหเป็นชั่วโมงเนี่ยแหมกว่าจะได้นะฮะอ่ะเอาละครับคุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมฮะเชิญฮะ
ที่โรงพยาบาล คือผมว่าคือเราก็ดูแลตัวเองนะครับคือถ้าเรา ทิ้งระยะห่างแล้วก็ไม่ ไปใกล้คนที่ติดโควิดใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับเราก็จะห่างไกลจากโควิดแล้วก็ฉีดวัคซีนสำคัญโรคไตก็ต้องรักษาด้วยนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญเพื่อผมว่าป้องกันจะดีกว่ากินอาหารงดเค็มนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายนะครับอย่ากินยาที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ภายใต้การดูแลของแพทย์นะอันนี้จะดีที่สุดครับ
ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิรินะครับนายกสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและเป็นอาจารย์ประจำหน่วยโรคไต ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับคุณผู้ฟังครับก็คุยกันตรงนี้เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าโรคไตถ้าใครเป็นอยู่แล้วเนี่ยภูมิต้านทานมันจะต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดมันก็จะมีสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับการไม่เป็นดีที่สุดแต่ว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นคุณหมอให้คำแนะนำมาแล้วนะฮะเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้เรื่องของ TCAS ซึ่งก็ ย่อมาจากคำว่า Thai University Center Admission System มีขั้นตอนปฏิบัติอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ portfolio การสมัครโควต้าสอบโควต้าการรับตรงการ admission หรือว่ารับตรงแบบอิสระอะไรพวกนี้ จะมีการเปลี่ยน คะแนนสอบใหม่เป็น TGAT แล้วก็ TPAT คืออะไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์พีรพงศ์ตริยเจริญผู้จัดการ ระบบ TCAS ของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับแนวคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็ในทางปฏิบัติต้องทำอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าเรียงนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์เงินฝากของธนาคารนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งมีอยู่2ประเภทด้วยกันประเภทที่1เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5และอีกประเภทหนึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10นะครับคำถามคือว่าทั้ง2ประเภทนี้ เปิดรับฝากจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ